เสียงเซียมซีกระท่อมสูงอ่ะ เขย่าเขย่า อืมสวัสดีครับคุณผู้ชมที่ผมเดินทางมาที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงบ้านจะบก กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับบ้านจะบกนะครับนี่คือ โอ้ก่อนจะเดินเข้านะครับ ก่อนจะเดินเข้าทางเข้ากระท่อมสูงนะครับมีแต่ไก่ ไก่เยอะไปหมดเลยเป็นพันๆตัวเลยนะครับ เอฟ ซี ชมนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมพา เอฟ ซี มาที่กระท่อมสูงเนาะเขาบอกว่าที่กระท่อมสูงนี้ เป็นกระท่อมสูงหลวงปู่สวงที่มาทำนาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลขให้หวยถูกให้เลขให้หวยแม่นนะครับสาธุสาธุนี่หลวงปู่นะครับที่กระท่อมสูงปู่จะใส่แว่นทุกรูปเลยทุกรูปปั้นต้องมีแว่นแล้วก็มีหมวก นะครับ นี่คือรูปปั้นของหลวงปู่สวงนะครับ ที่กระท่อมสูง แห่งนี้เนาะที่ให้เลขให้หวยให้เบอร์แม่น สถานที่กระท่อมสูงแห่งนี้คนจะมากราบไหว้แล้วก็มา สักการะปู่ไม่ได้ขาดนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ
ผู้ให้เขา
สวัสดีครับ
หลวงปู่ให้สวัสดีครับ
ครับ ปู่ให้
ผู้ให้ก็ว่า
หลวงปู่ให้
ก็ได้เจ็ดหนึ่งเนาะ
บ่
จะลอตเตอรี่สี่ใบอะกระทบใต้ดินก็สามร้อย
อืม
เขามาบนตอนเช้า
มือเสาเขามาเขียบนล่ะ
ครับบนแล้วแก้บนแล้ว
โอ้มาบ่ทัน
คนไปเข้าฝันที่ไหนที่ท่าน
ไม่รู้เขาว่ามาเอาตรงนี้ก็ได้ก็เต็มที่ได้บ่
โอเซียมซี
ครับ ได้เจ็ดหนึ่ง พอดีเขาไปถึงบ้านก็เห็นลอตเตอรี่เจ็ดหนึ่งเขาเอามันเหลือสี่ใบเขาก็เอาสี่ใบแล้ว
ไม่ใช่เลย
เขาก็ถูก
ตรงนี้มีเหมือนกันล่ะพี่สุ
คือแต่เจ็ดหกเจ็ดหก
ยังไม่ถึง
ฮะ
คือแต่เจ็ดหกมันสี่ใบมันหกใบเจ็ดใบนี่
ซื้อเจ็ดหก
เจ็ดหกมันมาถูกเนาะ
ตั้งหกใบหุ่นบ่งวดบนหนึ่งนี่นะ
เออมองข้ามมา
ห่วยบ่แม่นงวดนี่ซะละบ่นี่
จากแล้ว
เจ็ดหกเจ็ดหก
เจ็ดหก
คือทั้งหกใบ
อืม
ถ้า หกใบเนาะไอ้แม่เขาก็ สี่ใบสามใบเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแปดใบเก้าใบเนี่ย
โอ้ เลขเจ็ดหกก็มาแต่ไสคือจังมักคักแท้
เป็นพัน ก็ เอาพระอาจารย์เขามาลงเขาว่าเจ็ดหกอย่ากลับเด้อเห็นบอกบอกตอนนั้น
อืม
เขาว่าไม่กลับ กลับมันมาถือ
บ่ให้จ้า โอ้ยมันสิออกงวดนี้ละมั่งนี่มันสิเตะดากงวดนี้ละมั่งนี่
โอ้โห
ก็จะออกงวดนี้แล้วเนาะ
อือฮึ
ห้าบ่สองสี่ห้า
อ๋อ
ครับ
ให้ทั้งนั้นเลยตามตัวมันไม่ถูกนะ
เราเลยไม่เข้าเลยเนาะ
เขามาเอาตอนไหนตอน
มันมาเข้าเลย
หลังก่อน
ตอนที่สิบห้า
วันที่สิบห้า
ประมาณตอนหกทุ่ม
หกทุ่ม อืมเฮ็ดจะได้กระไดเขียนหกคือเก่า
ครับ
จับตัวได้กับเขียนหก
ครับ
ว้า งวดนี้แท้ๆล่ะผมว่า
พอพอ ผมจะผมจะซื้อแล้วเจ็ดหกเจ็ดหกเนี่ยมันไม่ซื้อแล้วที่
อย่าไปปะเด้อ พี่ทนจะไปป้าเด้องวดนี้ ครับนะได้คุยกับพี่สุทนนะครับ ตอนนี้กำลังรดต้นไม้อยู่ เนาะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปตามเบิ่งเลขข้างในก่อนว่าสิมีตัวใดแน่แต่พี่สุทนเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว อาจารย์ได้มาตรงนี้ก็มีแต่เจ็ดหกอาจารย์ได้มาตรงนี้ก็มีแต่เจ็ดหกนะครับ มีแต่หายไปเจ็ดหกเจ็ดหก แต่ว่างวดนี้ ก็ลองตามเบิ่งเด้อก็ลองตามดูนะครับ คือ งวดก่อนนู้นมันออกเก้าศูนย์เจ็ด มางวดเมื่อกี้มันออกเก้าศูนย์ห้าโอ้เก้าศูนย์หก ต่อไปงวดนี้ระวังระวังระวังเด้อ มันสิออกเก้าศูนย์ห้าคนว่ามันสิออกเก้าศูนย์ห้า พี่ทนบอก ใช่บ่ปูแม่นบ่น้อเนาะ โอเคอยู่เด้ งวดตัวนี้เลขสวยอยู่นะผมว่า ก็สวยอยู่ ครับ จุดธูป
จับได้แค่ไหนก็แค่นั้นหกบอก
ขอ อ่า
จับได้แค่ไหน
กำเลยกำได้หก ดอกบ่
ไม่ไม่ได้นับจ้ะ
ไม่ได้นับ
จ้ะจับมาได้หกดอก
อืม จุดหกเลย
จุดหกเลยได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ครับ เอาตัวนี้หกนี่ถือว่าเป็นตัวหน้าแล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเสียงซีเอาอีกมาอีกสองตัว
จ้ะ
งวดนี้งวดประจำวันที่สองบ่
สองกุมภา
สองกุมภาพันธ์
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ
อืม ครับอ่ะ
แอดเคยขอได้
บ่
จ้ะเคยขอปูได้จุดธูปก็ได้ เสียงเส้นซี่กับเขาปีที่แล้วเนี่ย
อืม อืม
จากปีที่แล้ว บานี้ก็มามาขอใหม่กลับมาขอใหม่ปีหกหก
ปีหกหก
จ้ะ
อ่ะสาธุสาธุสาธุ
มันคือแข็งจ้ะ ค่ะทีนี้ก็จะเสี่ยงเซียมซีนะคะในปีหกหก
ปีหกหก
เพราะว่าปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนๆนั้นเคยเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ถูกด้วย
อ๋อ
จ้ะ
อ่ะสาธุ อ่ะสาธุเด้อหลวงปู่เด้อ
โอ้งวดเมื่อกี้เห็นเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
อยู่ต้นจะบกกระท่อมสูงไหมจ๊ะโอ้กระท่อมละสังขาร
อืม อืม
จ้าเมื่อกี้นะ
ฮะ
เข่า เห็นเจ็ดศูนย์หนึ่ง
งวด
เจ็ดหกหนึ่งงวดเมื่อกี้เนี่ยมันเข่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่
งวดเมื่อกี้ จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวมาเสียงเซียมซีเอาเนาะ
อืม
กระท่อมสูงนะคะบัดนี้
อ่ะเสียงเซียมซีกระสอมสูงอ่ะ เขย่าเขย่า อืม
อืมเลขเบิ้ลไหมจ๊ะ
หืม
เลขเบิ้ล
เลขเบิ้ล
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดก็ได้
หนึ่งหนึ่งหรือว่าเจ็ดเจ็ดก็ได้
ค่ะเห็นชัดบ่
อุ้ยตรงกันในเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยตรงกับ
ปลาเครื่องดื่มบ่
ตรงกับฝาเครื่องดื่มเลย
บัดนี้สองตัว สิเอาสามตัววันนี้ค่ะ
สิเอาสามตัว
จ้ะ
อ่ะ
เอาสามตัวนะคะปู ดึงตัวที่ถูกออกมาให้ลูกหลานได้เด้อค่ะ
อืม
เอฟ ซี จะได้ถือน้ำถือแล้วค่ะเนาะค่ะ
อึ๊บ
ตกมาสองอัน ที่แรกตกมาอันเดียว สองเก้ากับหกสองต้องตัวเดียวกันได้ล่ะ
สองเก่ากับหกสองอืม อืมตัวเดียวกันอีหลีเนาะ
หกกับสองเอาหกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก่าตัวเดียวกัน
เห็นปะ
หกสองกับสองเก่าเออเห็นชัดเจน
จ้ะ
หกสองกับสองเก่า หกกับเก่าตัวเดียวกัน งวดตัวที่แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อืม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หกสองแล้วก็สองเก่า
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแล้วก็หกสองแล้วก็สองเก่า ฮะที่อันนี้เสียงเซียมซี่เนาะ
จ้ะ
เสียงเซียมซี่กับหลวงปู่สวงกระท่อมสูง เอ๊ะ เขาจะได้จังอื่นกระท่อมสูงบ่เข้าใจ
กระท่อมมันที่แรกมันมันสูงเนาะ
อืม
บัดนี้ทำไปทำมากะเลยมาปูพื้น
อืม
แล้วก็ให้ขึ้นง่ายๆนะ
อ๋อ
ที่แรก
แต่ก่อนกระท่อมบ่นี่สิสูงกว่าหมู่
แม่นจ้ะบันได
ที่อยู่ในบริเวณนี่
บันไดสูงเลยแหละ
อ๋อสูงเลย
จ้ะได้ขึ้นมา แต่ว่ากระท่อมเนี่ยก็ดั้งเดิมเด้
อืม
จำได้อยู่ดั้งเดิม
อืม
จ้ะ
ครับนี่คือ กระท่อมสูงหลวงปู่สวง ที่เพิ่นเคยมา ดำไห้ดำนาอยู่นี่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
เพิ่นเคยมาดำไห้ดำนาอยู่นี่เพิ่นสิมา
จ้ะ แอดมินี่ก็เคยได้ได้มาอยู่ตอนตอนที่พระท่านได้ปูพื้นนะ
ลกก้า บ่
จ้ะมันมีบันไดจักคันผู้นี่
อืม
ต้องขึ้นไป
ต้องปีนขึ้น
เขาเขาจ้ะเขาจึงเอิ้นว่ากระท่อมสูง
อืม
ค่ะ
ถ้าแม่นบ้านกับบ้านว่าบันได เขาเอิ้นว่าบันไดสิบเอ็ดขันบันไดหกขัน
แม่นจ้ะ
บันไดเจ็ดขันจังซี่เนาะ
จ้ะ
ครับคุณผู้ชมอ่ะ ก็คือได้แล้วแหละเลขตัวนี้ตัวใดก่อบันหนึ่งเอาบอกเพิ่นแน่บอก
ที่แรกได้หกหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้
อ่า
แล้วก็ตกมาสั้นสั้นเทื่อสองก็ตกมาสองเก้ากับหกสอง
อ่า อ่า
ค่ะก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
จ้ะ
นะครับ เอฟ ซี ลองเอาไปเสี่ยงเมืองเด้อสาธุเด้อหลวงปู่เด้อขอให้ออกแน่
จ้ะ
ลูกหลานสิได้ อ่า มีเงินมีทองใส่
จ้ะได้มาทำบุญพร้อมนะคะ
นะครับได้มาทำบุญพร้อม อ่ะสาธุสาธุสาธุว่าสาธุเด้อหลวงปู่เด้อ